นักศึกษา วิดีโอชุดนี้ก็จะเป็นวิดีโอเกี่ยวทบทวนเกี่ยวกับทฤษฎีบทเชวาใน เรขาคณิตแบบยูคลิดนะคะ ทฤษฎีบทเชวานี้ก็จะเป็นทฤษฎีบทที่ จะมีการกล่าวถึง ควบคู่ไปกับทฤษฎีบทของเมเนเลอัส นะคะ นักคณิตศาสตร์ชาวอิตาเลียนชื่อโจวานนีเชวาเป็นผู้สร้างทฤษฎีบทนี้ขึ้น ประมาณปีคศหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด โดยที่ทฤษฎีบทเมเนเลอัสเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับจุดสามจุดที่อยู่ร่วมเส้นตรงเดียวกัน ส่วนทฤษฎีบทเชวาก็จะเกี่ยวข้องกับการจวบกัน ของเส้นสามเส้นนะหรือการตัดกัน ของเส้นสามเส้นที่จุดจุดหนึ่ง คราวนี้เรามาดู ตัวทฤษฎีทบทวนนะทฤษฎี เจ็ดจุดหก ทฤษฎีบทเชวาและบทกลับนะคะ ทฤษฎีบทเชวาและบทกลับก็กล่าวถึงว่าเส้นสามเส้นที่เชื่อมจุดสามจุด บนด้านของสามเหลี่ยม กับจุดยอดมุมที่อยู่ตรงข้ามจะจวบกันหรือตัดกันที่จุดจุดหนึ่ง ก็ต่อเมื่อผลคูณของอัตราส่วนของการแบ่งด้านเท่ากับหนึ่ง นะคะ เช่นว่าถ้าเรามีรูปสามเหลี่ยม A B C แล้วก็มีจุด E จุด F นะคะ แล้วก็จุด D E F แล้วก็ D ซึ่งเป็นจุดที่ลากจาก A นะจากจุดยอดมุม A นะมายังด้านตรงข้ามก็คือที่ จุด D บนด้าน บี ซี นะลากจากจุด B ไปยังด้าน เอ ซี นะคะ ตัดที่จุด E แล้วก็จากจุดยอดมุม C ลากไป ยังด้าน เอ บี นะคะไปตัดที่ F นะคะทีนี้ถ้าเส้นตรง สามเส้นนี้ตัดกันที่ที่จุดจุดเดียวหรือจวบกันที่จวบกันก็คือตัดกันที่จุดจุดเดียวเนี่ย ซึ่งในที่นี้ก็คือตัดกันที่จุด G นะ ก็ต่อเมื่อผลคูณของอัตราส่วนของการแบ่งด้านเท่ากับหนึ่งนั่นก็คือ ก็ต่อเมื่อว่า เอ อี ต่อ อี ซี เท่ากับเอ่อคูณ ซี ดี ต่อ ดี บี คูณ บี เอฟ ต่อ เอฟ เอ เท่ากับหนึ่ง ซึ่งในที่นี้จะเห็นว่าก็ต่อเมื่อเราก็จะแบ่ง การพิสูจน์ออกเป็น อันนี้ก็ต่อเมื่อนะคะ นะก็จะแบ่งการพิสูจน์ ออกเป็นสองกรณี นะคะกรณีที่หนึ่งก็คือถ้า เหมือนกับถ้า P แล้ว Q นะกรณีที่สองก็คือถ้า Q แล้ว P นะคะอันนี้เราก็ ถ้าเราแยกการพิสูจน์ซึ่งก็เคยพิสูจน์ให้ดูแล้วนะคะ นะ กรณีที่หนึ่งก็คือถ้า ถ้า ถ้า ถ้าเส้นสามเส้น ที่เชื่อมจุดสามจุดบนด้านของสามเหลี่ยม กับจุดยอดมุมที่อยู่ตรงข้ามจวบกันแล้วก็คือถ้าเส้นสามเส้นเนี่ย มันตัดกันละนะที่จุดจุดหนึ่งแล้ว นะคะ ก็จะได้ว่าผลคูณของอัตราส่วนของการแบ่งด้านจะเท่ากับหนึ่ง ซึ่งก็จะได้ นะคะ เอ อี ซึ่งก็จะได้ เอ อี นะในที่นี้เรากำหนดให้สามเหลี่ยม เอ บี ซี ใช่ไหมกำหนดว่า เอ ดี บี อี ซี เอฟ พบกันที่จุดจุดที่พบกันที่จุด G ตัดกันที่จุดจุดเดียวจุดหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะได้ว่า เอ อี เอ อี ต่อ อี ซี คูณ ซี ดี ต่อ ดี บี คูณ บี เอฟ ต่อ เอฟ เอ เท่ากับหนึ่ง นะคะ อันนี้ก็คือในกรณีที่หนึ่ง นะคะอันนี้ทฤษฎีบทเมเนลาอัสนะเออทฤษฎีบท เชวา นะ ต่อไป นะคะ บทกลับก็คือถ้า ถ้าอย่างเงี้ยฮะผลคูณเนี่ยตรงนี้ผลคูณ ถ้าผลคูณนะถ้าผลคูณเท่ากับ หนึ่งแล้วเนี่ย นะคะ นะแล้วเส้นสามเส้นนี้จะ เส้นสามเส้นที่เชื่อมจุดสามจุดบนด้านของสามเหลี่ยมกับจุดยอดมุม ที่อยู่ตรงข้ามนะคะก็จะ ตัดกันที่จุดจุดหนึ่ง นะก็จะจวบกันหรือตัดกัน ที่จุดจุดหนึ่ง นะ นั่นก็คือ นะถ้ามีเรา นะ ก็คือสามเหลี่ยม A B C นะคะโดยมี จุด E เอ่อจุด D จุด E จุด F นะ นะ อยู่ตรงนี้นะคะ ผลคูณถ้าผลคูณของอัตราส่วนการแบ่งด้านนะ นั่นก็คือ เอ อี นะ ผลคูณก็คือ เอ อี เอ อี ต่อ อี ซี นะคูณ ซี ดี ต่อ ดี บี แล้วก็คูณ บี เอฟ ต่อ เอฟ เอ นะ ถ้าคูณกันได้เท่ากับลบหนึ่งแล้ว นะ เราก็จะได้ว่า เราก็จะได้ว่า เส้น เอ ดี นะเส้น เอ ดี ก็คือเส้นนี้ บี อี ซี เอฟ อย่าพบกันที่จุดจุดหนึ่งนั่นก็คือในที่นี้ก็คือ เอ ดี ใช่ไหมคะ เอ ดี เอ ดี บี อี บี อี แล้วก็ ซี เอฟ จะพบกันที่จุดจุดหนึ่ง ก็คือตัดกัน อยู่ที่จุดนี้ นะซึ่งในที่นี้เราก็ให้เป็น ถ้าดู อันนี้ก็คือตัดกันที่จุด G ตัดกันที่จุดจุดเดียว นะ อันนี้ อันนี้ก็คือบทกลับของทฤษฎีบทเชวานะคะ แล้วเราก็จะนำเอาทฤษฎีบท เชวาและก็บทกลับเนี่ยไปใช้ในการพิสูจน์ ทฤษฎีบทอื่นๆดังต่อไปนี้นะคะ ทฤษฎีบท เจ็ดจุดเจ็ด เส้นมัธยฐานของรูปสามเหลี่ยม นะย่อมจบกันหรือพบกันที่จุดจุดหนึ่งนะคะ นะพบกันที่จุดจุดหนึ่ง อ่าอันนี้เส้นมัธยฐาน แล้วก็สมมติว่าเรามีสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ มีสามเหลี่ยมรูปหนึ่งแหละก็คือสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะคะ แล้วก็มีเส้นมัธยฐาน เส้นมัธยฐานก็คือเส้นที่ลากจากจุดยอดมุม ไปยังจุดกึ่งกลางฐาน นะคะ เพราะฉะนั้นในที่นี้ A A prime เนี่ยคือเส้นมัธยฐาน ซึ่ง นะคะ บี เอ prime กับ A prime C เนี่ยเท่ากัน นะคะ บี บี prime ก็เหมือนกัน บี บี prime บี บี prime ลากจากจุดยอดมุมไปยังจุดกึ่งกลาง ของฐานหรือด้านตรงข้ามเนี่ย นะก็จะได้ว่า A B prime กับ B prime C จะเท่ากัน นะคะ และอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้น ซี ซี prime ก็เป็นเส้นมัธยฐานคือเส้นที่ลากจากจุดยอดมุมไปยังด้าน ตรงข้ามหรือจุดกึ่งกลางหรือด้านฐาน ซึ่งก็จะได้ว่า B C prime มีความยาวเท่ากับ C prime A นะคะ เรากำหนดเส้นมัธยฐานมาสามเส้น เขาบอกว่าทฤษฎีบทที่ เจ็ดจุดเจ็ด เขาบอกว่าเส้นมัธยฐานทั้งสามเส้นเนี่ย จะจูบกันหรือตัดกันที่ จุดจุดหนึ่ง ก็คือจุดนี้ จะตัดกันที่จุดจุดนี้ แต่เราจะพิสูจน์โดยใช้ ทฤษฎีบทเชวา แล้วก็บทกลับของทฤษฎีบทเชวานะคะ คราวนี้ลองดูว่าเราจะเอาทฤษฎีบทไหนมาใช้ นะคะแล้วเราจะต้องพิสูจน์ว่า A A prime B B prime และ C C prime พบกันที่จุดจุดหนึ่ง นะคะ คราวนี้ ต่อไป เนื่องจากว่า A A prime เนี่ยมันเป็นเส้นมัธยฐานนะอย่างที่บอกแล้วว่า B A prime กับ A prime C เนี่ยเท่ากันไหมคะ เท่ากัน เราก็จะได้ว่า A A prime C A prime C ต่อ อะไรคะ โทษทีค่ะ A โทษที A C prime A C prime ก็คือด้านนี้ นะ A C prime A C prime คือด้านนี้ นะคะ ต่อ C prime B นะอันนี้มันเท่ากันนะที่จริงเราก็จะได้ว่า A C prime นะ A C prime เท่ากับ อะไรคะ C prime B ถูกไหม นั่นก็คือ อเราก็จะได้ว่า A C prime อันนี้มันเท่ากันนะต่อ C prime B ก็จะเท่ากับหนึ่ง เห็นไหมคะ อ่าเราได้แล้ว ต่อไปมาดูอีกข้างหนึ่งก็คือด้านข้างนี้ นะคะ B prime A นะ B A prime ก็คือด้านนี้นะคะ ด้านนี้ เนื่องจากเราทราบว่า B A prime B A prime เท่ากับ A prime C ถูกไหม A prime C เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า B A prime ต่อ A prime C ก็เท่ากับหนึ่ง นะคะ ต่อไปอีกด้านหนึ่ง ก็คือด้าน นี้ นะคะ อ่า ตัวนี้ ถูกไหมคะอ่า นี่เราก็จะได้ว่า เราทราบว่า C B prime C B prime C B prime เท่ากับ B prime A ซึ่งก็คือ นั่นก็คือก็จะเรียกว่า C B prime ต่อ B prime A ก็เท่ากับหนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ว่า นะคะเราก็จะได้ ก็เลยได้ว่า A C prime C B prime เท่ากับ B prime B A prime ต่อ A prime C เท่ากับ C B prime ต่อ B prime A เท่ากับหนึ่ง นะคะเสร็จแล้วเราก็จับ มาคูณกัน นะคะจับมาคูณกัน จับมาคูณกันเราก็จะได้อะไรคะ A C prime ต่อ C prime B คูณกับ B prime B A prime ต่อ A prime C คูณกับ C B prime ต่อ B prime A เท่ากับ นะคะที่จริงเป็นก็คือเท่ากับ หนึ่งเห็นไหม หนึ่งคูณ หนึ่งคูณหนึ่ง คูณหนึ่ง นั่นแหละนะคะ ซึ่งก็เท่ากับหนึ่ง ซึ่งเท่ากับก็เท่ากับหนึ่ง นะ ทีนี้เมื่อเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า A C prime ถ้าเรามาดู ตรงนี้นะคะ มาดูตรงนี้ A C prime A นะคะ C prime แล้วก็ นะคะ C prime B นะคะ คูณกับ B prime A ต่อ A prime C เอ่อ B โทษที เอ่อ B A prime ต่อ A prime C นะคะ แล้วก็คูณกับ C B prime ต่อ B prime A นะคะ เท่ากับหนึ่ง ฉะนั้นโดยบทกลับของทฤษฎีบทเชวา เราก็เลยได้ว่า เส้น A A prime B B prime และก็ C C prime พบกันที่จุดจุดหนึ่ง ก็คือในที่นี้ก็คือ จุดนี้นะคะ ก็คือจุดนี้นั่นเอง นะคะ ก็ จบการพิสูจน์ทฤษฎีบทที่ เจ็ดจุดเจ็ด นะคะ ต่อไป อีกทฤษฎีบทหนึ่ง นะคะ ในช่วงต้นของศตวรรษที่ สิบเก้า เกอร์กองนะนักคณิตศาสตร์ชาวฝรั่งเศส ก็ได้ประยุกต์ใช้บทกลับของทฤษฎีบทเชวาในการพิสูจน์ ทฤษฎีบทของเรขาคณิตแบบยูคลิด นะซึ่งก็จะเป็นทฤษฎีบทที่ เจ็ดจุดแปด แล้วก็เรียกจุดตัดที่ได้จากทฤษฎีบทนี้แล้วนี้ว่าจุดเกอร์กองนะคะอ่าคราวนี้เรามาดูทฤษฎีบทที่ เจ็ดจุดแปด เขาว่าไง เขาบอกว่าส่วนของเส้นตรง ที่ลากจากจุดยอดมุมของสามเหลี่ยมไปยังจุด ที่วงกลมแนบในสามเหลี่ยมสัมผัสกับด้านตรงข้ามของสามเหลี่ยม จะจวบกันหรือตัดกันที่จุดจุดหนึ่งนะคะ คราวนี้ในที่นี้นะคะเขาก็จะให้จุด E F และ G เป็นจุดที่วงกลม แนบในสามเหลี่ยมสัมผัสกับด้านของสามเหลี่ยม เอ บี ซี อ่ะคราวนี้เรามาดูรูปนะคะ อันนี้ก็จะเห็นว่า สามเหลี่ยม A B C แล้วมีวงกลมแนบใน จุดที่สัมผัสนี่คือจุด E นะคะ จุด F แล้วก็จุด D นะ E F D นะคะ อันนี้เป็นเป็นจุด D นะ อันนี้เป็นจุด D เป็นจุดที่วงกลมแนบในนะคะอ่าอันนี้ต่อไป เส้นสัมผัสสองเส้นที่ลากจากจุดหนึ่ง นะคะ มาสัมผัสกับวงกลมนี้ว่ามันจะมีทฤษฎีบทหนึ่งที่กล่าวเกี่ยวกับเส้นสัมผัสสองเส้นที่ลากจากจุดจุดหนึ่งให้มาสัมผัสกับวงกลมเนี่ย เราจะได้ว่าจะยาวเท่ากัน ยาวเท่ากันนั้นคืออะไรมั่ง เอ อี นะคะ ก็จะได้ว่า เอ อี เอ อี อ่าสมมติว่า A เนี่ยเป็นจุดจุดหนึ่งที่อยู่ ข้างนอกเนี่ยนะคะ ลากมาสัมผัสวงกลม นะก็ได้ เอ อี ลากมาสัมผัสด้านด้านซ้ายตรงนี้นะคะก็เป็น เอ อี แล้วก็ เอ เอฟ นะมันจะมีทฤษฎีบทที่จะบอกว่า เอ อี กับ เอ เอฟ จะยาวเท่ากันนะคะ เหมือนกัน จุด C จุด C ลากจากจุด C ไปสัมผัสวงกลม ก็จะเป็นเส้น ซี อี กับเส้น ซี ดี ตรงนี้ก็ยาวเท่ากัน นะคะ ยาวเท่ากัน และ จุด B ลากไปสัมผัสวงกลมที่จุด D กับจุด F จะได้นี้เท่ากัน ยาวเท่ากันนะคะ บี ดี บี ดี ยาวเท่ากับ บี เอฟ นี้เมื่อได้ยาวเท่ากันแล้วนะคะเราก็จะได้ว่า เอ อี ตรงนี้ นะ เอ อี ต่อ นะ เอ อี ต่อ เอ เอฟ ก็เท่ากับหนึ่ง นะคะ ซี ดี นะ ซี ดี ต่อ ซี อี ก็เท่ากับหนึ่ง แล้วก็ บี เอฟ ต่อ บี ดี ก็เท่ากับหนึ่ง นะคะ อันนี้ เอ อี ต่อ เอ เอฟ นะคะ อ่าเสร็จแล้วเราก็มันก็จะได้เป็นสามค่าใช่ไหมคะ เราก็จับมาคูณกัน นะ คูณกันเราก็จะได้ เอ อี เอ อี ต่อ เอฟ เอ นะด้านซ้ายคูณกัน คูณ ซี ดี ต่อ อี ซี คูณ บี เอฟ ต่อ ดี บี ก็จะเท่ากับ นะคะหนึ่งด้านขวาก็คือหนึ่งคูณหนึ่ง คูณหนึ่งนั่นแหละก็เท่ากับหนึ่ง นะเท่ากับหนึ่ง นะ ต่อไปนะคะเราก็จัดรูปใหม่นะจัดรูปใหม่นะอันนี้เราดู เอ อี นะถ้าเราจะบอกว่า สามเหลี่ยมเนี่ยจะจวบกันเนี่ยถ้าเราจะใช้ทฤษฎีบทเชวา มันก็ต้องเป็นในลักษณะที่ เอ อี ใช่ไหมคะต่อ อี ซี อ่า เอ อี ต่อ อี ซี งั้นเราก็จัดรูปใหม่นะ เอ อี เอ อี ต่อ อี ซี นะคะ แล้วก็ ถึงเป็น นะเราก็เปลี่ยนมาเป็น เอ อี ต่อ อี ซี คูณกับนะ เอ อี ต่อ อี ซี คูณกับ ซี ดี ซี ดี ต่ออะไร ซี ดี ต่อ ดี บี นะคะ ซี ดี ต่อ ดี บี เพราะฉะนั้น อันนี้มาคู่กัน ซี ดี ต่อ ดี บี เสร็จแล้ว B อะไรคะ บี เอฟ ก็จะได้ว่า บี เอฟ บี เอฟ ต่อ เอฟ เอ บี เอฟ อันนี้มาคู่กัน บี เอฟ ต่อ เอฟ เอ เอฟ เอ เท่ากับอะไรคะ เท่ากับหนึ่ง นะเท่ากับหนึ่งนะ นั่นคือตรงนี้ ก็จะได้เท่ากับหนึ่ง อ่ามันจะซ้อนกันอยู่ตัวทีนะคะ เมื่อได้เท่ากับหนึ่ง อ่าก็ได้ตัวนี้ออกมานะก็ได้ตัวนี้ออกมานะคะ นี่ นะได้ มา นี่ ก็ถ้าโดย เราก็อ้างโดย บทกลับของทฤษฎีบทเชวา ก็จะได้ว่าส่วนของเส้นตรงทั้งสามเส้นจะจบกัน นะคะส่วนของเส้นตรงทั้งสามเส้นก็คือเส้น อะไรคะ เส้น เอ ดี นะ เส้น เอ ดี เส้น เอ ดี เส้น บี อี บี อี แล้วก็ เส้น ซี เอฟ ตัวนี้ทั้งสามเส้นนี้ จะจบกันก็คือตัดกัน ตัดกันที่ G ถ้าดูในรูปก็คือ ตัดกัน ที่ จุด G นะคะตัดกันที่จุด G อ่าเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็ได้ พิสูจน์ทฤษฎีบทที่ เจ็ดจุดแปด โดยใช้บทกลับของทฤษฎีบท เชวาค่ะ สำหรับ ใน หัวข้อย่อยนะคะเรื่องทฤษฎีบทเชวาก็ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ